กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศวันที่ครั้งที่หกวันที่เจ็ด ตอนที่สอง บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังวตาสักเกสุวิหารติกปิวัตมิงมหาวเนหาตาภิกขุสังเก นะ นัตถิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัตหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยังภิกขุตกจะ อาตโขจตุนังสุทว กานิกายนังเทวนังอัตตทัสโสติอเทนะโขภควตาภควาสังเกสุวิหารติกปิวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ นัตถิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลตาคาตุหิเทวเยนะ เยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังอรนายะภิกขุสังกจะ ยันนุนะมายัมปิเยนะภควตาเตนุปสังเขมิยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจภคถา ภาสยามิมาติ อาทโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวา ปุริโสสัม มัจจิตังวาปหังปลา ภาษาเลยะภาษาลิตังวาปหังสัมมิ เอยะเอวามิหิสุทธวเส เสสุ เทเวสุอัตตละหิตาภควโตปุราโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภควาปุริโสสัมมัจจิตังวาปหังภาสาเลยะภาษาลิตัง วาปหังสัมมัจเยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุ เทเวสุอัตตละหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังเอก มันตังนิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาธรรมโยปวามสิเทวกายานะหาอัตตาอาคาคัตตาอิมัง ธัมมะสมยังทักติตาเยวะ อัปปลาชิตาสังคันติอัตโขปลาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคถังอภาสุอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะ หังสุจิตังอันตโนอุชุกมังกสุสารติวะเนตาติคาเทวาอินทรยานิกาขันติปฏิตาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเทวตา เขลังเชวตาปะริขังอิทะกิลังโอหังยะเมมะ มะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาเต อัตโขปราเทวตาพุนโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุตังลนังเตตเสนะเตคามิสันติอปายาภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติตี อันโขภควตาอภควาภิกขุอามันเตสีเยภเยนะภิกขเวตเสสุงโลวาสุเตเทวยานะติปติตาโหติภวันตังสัญญานะภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวเหสุงอาติตามนัตาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตัมมะเยนะเทวตาสันนิปติตาเหสุง เสยถาปิหันตาตหิเยติเพภิกขเวหันติภควนาตังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตาเตสัมปิยะเทวตาสันนิปติตาเหสันติเทวตาสันนิปติ อากิวิสมิงวิกเวเทวกายานังนะมามิอิตุวิกเวเทวกายานังนะมานิอิตุวิกเวเทวกานังนะมามิตะสุนาถาสาธุนัง นะมาติกโล ภาสิสามิติเอวังติโตโขเตภิกขุภคะวะโตปัจโสสุงภควาเอตาทะโวจะ ทิโลมะทิโลกมานุกัสสามิ ยะถากุมภาลสันติตาเยติตาเตติขะพลัง ปะหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวะรัสสินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตาตะมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาวิโยปจาสเต ยตวาวเนกาปิรัตเวตโตอามันเตยิสเตโทเกรเนเตเทวกยาคิตาเทวิชานาถาภิกขโว เอตาวะขมุงสุตวาพุทธานังเอตัมมะคุงยานังอันตุนาสุสนังอัมเปเกระนะคุงสัสนังอัฏฐทันตะลิงสเตอเกสัสยัง อามานุสามนามัทสุงอเปเกยตานักคุงนิสารภาภาหุงกจาสภะอภิกัญญาวะขิมาตคุมาตโตอมันติตตาโลเกเนเต เทวกายาภิกันตาเทวิยาภิกขโว เยโวหังอิตาทิรมิงเอริราโสสัตตาสหสัญญาลขากุมภากปิสรนาอภิอิทัยมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโรโมทามานาภิกามุงวนังสมิติงวนัง ชะยะชะสหัสสามเหมาวตายะขานันตวันนิโตชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโรโมทามานาภิกามุงวนังสมิติงวนัง สาตาลิขาอิทักษายะขานันตวันนิโตชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโรโมทามานา ภิกามุงกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสัสสายขานานันตวันโยชิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงวนังเวสามิตาสขาย นานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงวนังกุมิโรราชาอิโกเวสภาษาสาธิโยรักษาสขายติกุพิโรราชาอิโกโสสปาคาสมิติวนังปุริมัตติถังราชาราโสภาษาติทันทปติมหาราชมหาราชาสันติโสปุตตาปิสัพพะโวทนามาวลายที่มันโต ยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนัง ทักษิณาจัตติถังราชาวิโหสสาวติสุมหาทิติมหาราชาสันโตปุตตาปิสัพพะโวทนามาวลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนัง ปัจจิมาทิสังราชาวิรุณปโกภาษาปฏิคาทานมหาติมหาราชาสันติโตพุทธปิสัพพะโวทนามาวลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนัง อุจาระทิสังราชากุเวโรตถาติทุขาธิปติมหาราชาสันติโตพุทธปิสัพพะโวทนามาวลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนังปุริมัติสังทิสังโหระเนวิรุณโกวิตาเอวิรุณโขกุเวโรกุณะอาตโตมหาราชาสมันตาจตุโตสิสังรัตนานาตุสุวเนกาปิรัตเวตเตสังมายาวิโนทาสาอาโกจติสาทัสสามายาเวนตุเปนตุวิภูกวิตุตหาตันโนโอกามะเสสโถจากกินุมันตุนิมันตุจะปนโมโอนัมยาโยจะเทวสุโตจะมาตนิจิตตเสโนอคันธ โอนะโนนภานโนตโพ อากูจะสิงโกเจวะติมรุสุยะรัตกาเอกาสุตตะฐานโนอัตตมาสะอภยาภิกโมภิกขโมภิกุนังนิมิติงวนัง อัตกูนะมาลากาเวสาสนกาตวะสนกากูพยกาตหานิกายานาสุตาจะอากูนาคาจันติโนเอราวันโนมหาโคจะโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคเรชาสัญชาสันติติวิวาทิชาวจิมิรุสโกเวหาสาเตนะตปาสัญญาลเนอิติเตสัพนังอภิยันตานานาคานาสิสุปันนโตเคมะมะสิโขพุทโธสยิวาริยาอุปาริตานาคาสุปันนาสะนามะกังสุพุทธัง ทิตาวชิระเทนะสุตมุ ทังอสุราจิตามหาโรวสารติวิจิมันโตนะ หะโนสิโน ราเทนะเวขาสาเวปาริตาติจะจะปหาราโท นะมูจิสหสตัญจะพระนิพุตตาจะสเพเวโรจะนะมะคาลนิตาลิงเสนังสาหุปัทะมงปาคะมงสมโยธานิพันธันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีเตโชว วายโยคถามาคูวรุณารุณาเทวาสโมสาสหมายการุณาอาคูเทสันติโนสเตเตกายาตเพนานันโนยิมันโตทิติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนัง เวนัตุจเทวาสันติยะตมานุวาจมาสุการวิชาเทวาสมาอาคูปริคาวิสกาวินาเทวายาวาคูปริกานาติกติกาวิสวา อาคูมัทวรามหาการุณาวาสุโธเอโถละโกภกาบุริสโห เตเตสถากายายเพนานันตวันทิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนังอัตคูตตูเทวาอาริกาอนุคาจโรชาจอุปมามุพานิกาวารุณาสหธรรมาจตุกาจะ นากุลาตุยาตุยาอาคูอาคูวัสวะเอสิโนสเตเตกายาตเพนานันโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามงกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามุสามุสามุสาอาคาอาคูรุโรคาอาคูเทวาจักขันติโนปรคารุคารุคาเทวาสิโนสเตเตกายาตเพนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโน โมทามานาภิกามงกุนังสมิติวนังสุการุณารุคาอาคูเวคานัสสาสหายกา ภโคมาอาคูเทวาวริกนานามันตาสัสยาวิจิกาจัตติโนนะ ยังอาคาวิโนโยทิสาภิกติเทเทกายาเพนนันตวันนิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนังเขมิกาจุตายามาทัสสิโนสมาราคายตาสุวินาจะอาสวานิเวลาติโนอาคูรัขาปริมาณิตาเทเทกายาเพนนายิโนยิมันโตสิมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติวนังสเตเทเทวากมิกายาเพนนันโนทิมัน เทวัญญาอากันชุงเยเทริกาบารุณาอาคีโอตากิตะทวังอโคภะเคโคมะคะตารังตทวังอติตังธัมมาปะมะโตจตุนายุโตทหาตุนานุโรติโตจัตมุขาสมิติงวนังสัพพะมาโลกามายติติอุปันโนตุยันโตตุจโมตสันติโนตเถทะเท ทะเสทัตตะอิตราอาโกปเทวะอนุติโนเตตจาวัตโตอาคาลิโตปานิโตเตจะอัปปะกันเตสินเทเทเวสมุเกมะเตอภิกันเตวัสสะกันตะพันธิยังเอทากทานังปะทะทะคะนะพันธมันตุโว สมันตาปริวาเรธามโวมุ มุจิตาโหตินางอิติคตามาเตโนกันตาเสนังเอภะ สอีปาริมาตลามันจะตถาคตวาเพระวังตถาปาภเกวมีโขทนายันโตตวิโยเกโตโสปุตตติกุโทตะยังโหเต ตัตตะตะภาวิยันตาวะวินาจตุมาโตอมนติสตาตะเกระเนเตระมาเสนาภิกันตาเตวิชนาภิกโว เตจะปะละขุงนุตาวุฒาสานังวิราคเตติปะกมงเนสัมปิตเปวิราคมาอภิเทระสิโนโมสันติสหโคเตติระยาเตชะเนสุตาติ